สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะก็ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนละกันนะคะ ก็ชื่อแนนนะคะหนึ่งฤทัยตังพิริยพงศ์ค่ะ
นะครับก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ชื่อเล่นชื่อไอซ์นะครับกษิดิศทิพยทัศนันนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวฟังประสบการณ์จากคนสวยก่อนได้ไหมครับ ถ้าใครว่าวันนี้แนนสวยนะครับตบมือได้กับน้องแนนหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะก็เราสองคนนะคะตั้งใจนะคะอยากใช้เวทีนี้เป็นเวทีของการขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนประสบความสำเร็จนะคะล้วนผ่านบุญคุณของคนมากมายนะคะ ขอบคุณ upline นะคะที่เป็นแบบอย่างอยากให้เรานะคะประสบความสำเร็จตามมานะคะ ขอบคุณ downline ของเราทุกคนนะคะที่รักและก็เชื่อมั่นในตัวของเราสองคน แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะบริษัทแอมเวย์ประเทศไทยนะคะที่เปิดโอกาสนะคะให้เด็กธรรมดาธรรมดาคู่หนึ่งนะคะมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปตลอดกาลนะคะวันนี้นะคะทุกท่านมาวันนี้เนี่ยจะได้รับฟังประสบการณ์ของเราสองคนนะคะเราเป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดาธรรมดาคู่หนึ่งนะคะแต่วันนี้ค่ะเราใช้ธุรกิจแอมเวย์ในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะคะก็ขอขอบคุณนะคะคุณกิตวัฒน์ฤทธิลาวีแล้วก็ staff แอมเวย์ประเทศไทยทุกท่านขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ใช่ใช่ก็ตรงนี้นั่งตรงนี้
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะบุคคลสำคัญนะคะในค่ำคืนนี้นะคะที่มาเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนนะคะขอบคุณขอบคุณครอบครัวของเราทั้งสองคนนะคะขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ป้าป๊านะคะแล้วก็พี่ชายนะเดี๋ยวขอครอบครัวของเราสองคนนะคะลุกขึ้นยืนรับเสียงปรบมือจากทุกท่านในห้องนี้ด้วยค่ะ
<laughs> หันหลังด้วยครับหันหลังด้วยครับ โบกมือข้างหลังด้วยครับ
นะคะก็เราที่สำคัญนะคะเราต้องขอขอบคุณนะคะประสบการณ์จากเพชรและสูงขึ้นไปทุกรหัสที่มานั่งในห้องนี้นะคะความสำเร็จของพี่ๆนะคะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราสองคนอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะคะก็เดี๋ยวมารู้จักกับแนนสั้นๆผ่านทางสไลด์ก่อนละกันนะคะ อ่านะคะก็ แนนนะคะ <laughs> รู้จักกับธุรกิจแอมเวย์ง่ายมากๆนะคะแนนเป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่ได้ anti ธุรกิจแอมเวย์เราเปิดรับทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตนะคะมีอยู่วันหนึ่งนะคะแนนจำได้เลยว่าเป็นช่วงสมัยปีสามนะคะเด็กวัยรุ่นเนี่ยตอนมหาวิทยาลัยมันจะมีช่วงหนึ่งที่ว่างนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากหาอะไรทำนะคะวันนั้นเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งนะคะแนนสังเกตเพื่อนคนหนึ่งในคณะเนี่ยเขาเป็นคนที่ขยันมากเลยเราก็รู้สึกว่าเออเขาทำอะไรทำไมเขาถึงขยันจังบวกกับตอนนั้นเนี่ยเราอยากหาอะไรทำเพิ่มก็เลยตัดสินใจอะค่ะไปถามเขาว่าเธอทำอะไรนะคะ ตอนนั้นน่ะบอกเลยว่าคือไม่รู้ว่าแอมเวย์เป็นยังไงนะคะ แต่เพื่อนคนนั้นนะคะนำพาให้เราสองคนไปรู้จักกับพี่ท่านหนึ่งนะคะ วันนั้นเราโชคดีค่ะ ที่เราตัดสินใจแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะทำให้เราเจอกับ upline นะคะ ต้องขอบคุณนะคะ upline เป็นแบบอย่างนะ ขอบคุณและขอเสียงปรบมือดังนะคะ ให้กับนักธุรกิจแอมเวย์ระดับมกตนะคะ พี่มดคุณศิลาแตงแก้วแล้วก็พี่มิ้นคุณหาวลีกลางแผงด้วยค่ะ นะคะแล้วก็ ต้องขอขอบคุณนะคะโค้ชที่ดีที่สุดในที่ดูแลเราสองคนตลอดเส้นทางนะคะโค้ชที่เกาหลีที่สุดในโลกอ่า นะคะต้องขอบคุณนะคะ พี่สองท่านเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้เราสองคนอยากประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราตลอดเส้นทางของการสู่ความสำเร็จเป็นเพชรในวันนี้นะคะก็ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรบริหารนะคะพี่แซมแล้วก็พี่หวานด้วยค่ะ
ขึ้นยืน
อ่านะคะเดี๋ยวพี่แซมพี่หวานลุกขึ้นยืนรับเสียงปรบมือนิดนึงนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็บุคคลสองท่านสุดท้ายนะคะที่ในค่ำคืนนี้นะคะเราจะไม่ขอบคุณท่านไม่ได้เลยนะคะ เราสองคนนะคะเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคู่หนึ่งจริงๆนะคะ ตอนนั้นที่เรารู้สึกว่าเราอยากประสบความสำเร็จนะคะต้องบอกเลยว่าเราก็ไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าคือเราเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาค่ะจะทำแอมเวย์ประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะทำได้ยังไงนะคะแต่ต้องขอบคุณพี่สองท่านนี้นะคะที่ส่งต่อความเชื่อให้กับเราสองคนทำให้เราอะเชื่อมั่นในตัวเองและทำให้ธุรกิจแอมเวย์สวยงามมากๆนะคะทำให้เรารู้สึกว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องรักในตัวผู้คนด้วยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะในธุรกิจแอมเวย์ระดับตีเพชรสองผู้สถาปนานะคะนายแพทย์สุรินทร์โตสุโขวงศ์และแพทย์จีนชานิชันพรวิพัฒน์กิจด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็นะคะ แนนนะคะเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาจริงๆนะคะก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะก็เกิดที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะครอบครัวมีพี่น้องทั้งหมดเนี่ยสี่คนนะคะแนนเป็นลูกสาวคนที่สองนะคะที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวนะคะป๊าป๊าเนี่ยทำโควต้าอ้อยนะคะแล้วก็แนนจบการศึกษานะคะจากคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะแล้วก็ไอซ์นะคะคนข้างๆเนี่ยก็จบคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่มหาลัยศิลปากรเหมือนกันนะคะเรารู้จักกับธุรกิจนี้เนี่ยตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นภาพเราสองคนตอนที่รู้จักกับธุรกิจแอมเวย์นะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้เราสองคนเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์นะคะมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวลำดับต่อไปนะนั่นขอส่งมอบเวทีนี้นะให้กับผู้ชายคนข้างๆนะคะแบ่งปันประสบการณ์ให้ทุกท่านได้ฟังค่ำคืนนี้นะขอเสียงปรบมือให้กับไอซ์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเชิญคนคนสวยไปนั่งนะครับ เนาะ ก็รู้รู้ไหมครับว่าเขาตื่นเต้น นะครับตบมือให้กับน้องแนนหน่อยนะครับ นะครับ นะครับตื่นเต้นจนลืมให้ upline ลุกขึ้นยืนนะครับจริงๆต้องนะครับขอบคุณพี่โตพี่แอนนะครับรบกวนพี่โตพี่แอนนะครับลุกขึ้นยืนนะครับรับเสียงปรบมือจากคนทั้งห้องหน่อยครับขอบคุณมากครับพี่วันนี้ยืนบ่อยหน่อยครับพี่ขอบคุณครับ ถ้าไม่มีพี่ไม่มีเราจริงๆนะครับนะครับเนาะนะครับก็อดีตนะครับ ผมเนี่ยเรียนจบวิศวะที่ศิลปากรนะครับมีใครเรียนจบวิศวะบ้างครับวิศวะวิศวะ อ่ามีไหมครับมีครับมีวิศวะยกมือหน่อยยกมือหน่อย โอ้หลายคนเป็นเพชรได้ เออนะครับก็คือผมเรียนศิลปากรเนี่ยผมโดนทันบนเนี่ยสี่รอบ เกือบไม่จบ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าจบได้ยังไงจบเพราะเจอแอมเวย์เลยนะจริงๆนะครับคือ อ่ะตบมือให้กับแอมเวย์หน่อยครับถ้าไม่เจอแอมเวย์เนี่ย ตอนนี้เรียนไม่จบแน่ๆนะครับโดนทันบนเนี่ยสี่รอบนะครับแต่โชคดีครับเป็นคนตั้งใจเรียน เรียนจบเนี่ยครับพร้อมกับพี่ชายพี่ชายจบปโท ผมจบปตรีคุณแม่ยิ้มหน้าบานเลยไหมครับ อ่าเนี่ยอันนี้คือรอยยิ้มสุดท้ายเลยที่ผม เห็นแม่ผมยิ้มอ่ะ ใน ในการกระทำของผมอ่ะ เพราะว่าจบที่เดียวกันพี่ชายจบปโทลูกชายจบปตรีนะครับแม่ผมก็ยิ้มสวยเลยนะครับก็เป็นคนตั้งใจเรียนนะครับเรียนจบมาได้เพราะว่าเข้าเรียน ไม่มีความรู้ แต่เราอาศัยวิชาตาเหี่ยว รู้จักวิชาตาเหี่ยวไหมครับใครหัวเราะรู้เลยเหมือนกันนะครับ เวลาเข้าห้องสอบเนี่ยนะครับ ผมก็จะโดนเพื่อนๆเนี่ยที่เรียนเก่งกว่าเนี่ย เวลาออกมาจากห้องสอบคะแนนออกเนี่ยมันจะอิจฉาผมเป็นประจำ เพราะผมจะได้คะแนนมากกว่ามันตลอด มันเก่งมันเก่งข้อนี้ ไอ้ทางขวามือเนี่ยเก่งข้อนี้ผมอยู่ตรงกลางเนี่ยเอามายำรวมกันได้เต็มตลอดนะครับ เรียนจบมาด้วยทีนี้ตบมือให้หน่อยตบมือหน่อยนะครับเนาะ เข้ามาเจอธุรกิจแอมเวย์นะครับ ต้องบอกยอมรับตรงๆเลยครับไอ้กับแนนเนี่ยเติบโตมาด้วยธุรกิจลดน้ำหนักนะครับกับพี่หมอโตพี่หมอแอนนะครับก็ เราใช้คอร์สในกลุ่มเราเนี่ยครับ ระยะเวลาเนี่ยผ่านไป สองสาม เดือนนะครับเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยจากรูปทางซ้ายมือของเราเนี่ยเป็นรูปขวามือเราสวยไหมครับ กลับไปเจอเพื่อนเพื่อนทักไหมครับ เริ่มทำตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัย รูปรูป before เนี่ยคือรูป ก่อนรับปริญญา รูป after เนี่ยคือรูปวันไปซ้อมรับปริญญาผมบอกตรงครับเราเคยเจอแบบลดน้ำหนักเราก็เพื่อนทักถูกไหม แนนนะครับเดินกลับไปเจอเพื่อนที่มหาลัยนะเพื่อนไม่ทัก เพื่อนจำไม่ได้ คือบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่มีวิสัยทัศน์เรื่องธุรกิจแต่ผมมีวิสัยทัศน์เรื่องการเลือกแฟนเป็นอันดับแรก จีบตั้งแต่ตอนไม่สวยนะครับแต่เรา modify ให้สวยได้จริงไหม <laughs> นะครับนะครับ อ่านะครับ คุณแม่นะครับของดี ให้ใครกินก่อนครับ ให้คนที่เรารักกินก่อนเท่านี้เรารู้ว่า แอมเวย์ดีนะครับเราบอกใครก่อนครับ เปรียบเทียบสมมุติคุณรู้อะ วันที่สิบหกเนี้ย หวยออกแน่ๆแปดสามสี่ รู้ข่าววงในมาชัวร์ๆออกแน่ๆ เราบอกใครก่อนครับ ผิดบอกคนที่เขาเล่นหวยก่อน <laughs> พูดเล่นพี่บอกคนที่รักก่อนจริงป่ะเพราะรู้ว่าถ้าซื้อเนี่ยก็ถูกแน่ๆถูกป่ะ ใช่ไหมครับวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ให้แม่เนี่ยนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับแล้วคุณแม่ผมเนี่ยลดน้ำหนักเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ตบมือให้กับคุณแม่ผมอีกทีนึงนะครับเพราะธุรกิจผมเนี่ยเกิดได้จากคุณแม่เลยนะครับ เป็นคนที่นะครับรักลูกนะครับขออะไรนะครับให้ทุกอย่างนะครับขอให้ลงคอร์สก็ลงให้นะครับน่ารักจริงๆนะครับก็ลงคอร์สนะครับ เปลี่ยนแปลงไปแบบนี้แม่ผมเป็นข้าราชการครูอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ยังจำได้บางวันแม่ก็เอาเชือกฟางมัดกระโปรงอย่างนี้ไปโรงเรียนนะครับ คือมันเปลี่ยนแปลงได้เยอะขนาดนี้จริงๆนะครับ เกิดง่ายมากแม่ผมนะครับเป็นครูมาสามสิบปีขายของไม่เป็นสักชิ้นแต่วันนี้แม่ผมนะครับช่วงช่วงที่ลงคอร์สนะครับได้เงินจากธุรกิจ แอมเวย์นะครับ สองสามเดือนติดเลยครับตบมือให้กับธุรกิจนี้หน่อยครับ มันเริ่มง่ายๆครับจากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าใครบอกธุรกิจนี้ขายของนะครับคุณต้องกลับไปดูแผนการตลาดใหม่นะครับ แล้วก็บอกต่อกับคนที่เรารักอีกนะครับก็เป็นพี่ชายนะครับพี่อย่างพี่คนขวามือนะครับก็ชื่อพี่ต้านะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นรูปตอนที่เขาผอมแล้วเนี่ยตอนที่เขาไปนิวซีแลนด์เนี่ยผมจะมีรูปให้ดูนะครับก็นะครับพี่ต้าเนี่ยนะครับคนขวามือเนี่ยเป็นสถาปนิกใหญ่ด้วยนะนะครับแล้วก็เป็นพี่ชายในตระกูลที่ เรารู้สึกว่าเราห่างกับเขามากนะครับเขาก็มีแขนข้างเดียว เป็นสถาปนิกออกแบบห้องจูบิลี่ด้านฝั่งตรงข้ามนะครับอ่ะตบมือหน่อยตบมือหน่อยนะครับ คือผมรู้อย่างหนึ่งอะว่าพี่ผมคนนี้มีความฝันนะครับเขามาทำแอมเวย์นะครับปีเดียวนะครับไปเที่ยวนิวซีแลนด์ ถ้าพี่ผมคนนี้ทำได้นะครับทุกคนในห้องนี้นะครับทำได้แน่นอนครับตบมือกับคนที่มีความฝันแล้วลงมือทำหน่อยครับ นะครับ ทางซ้ายมือนะครับชื่อพี่เอกนะครับพี่เอกก็ ไม่อ้วนนะครับอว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 บนะครับเนาะเดี๋ยวให้ดูรูปเรื่อยๆนะครับ สามสิ่งนะครับที่อยากแบ่งปันวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ คือไอ้บอกเลยว่าไอ้อายุน่าจะน้อยอ่ะกว่าพี่ๆทุกคนในห้องนี้เพราะผมเนี่ยอายุแค่ยี่สิบหกนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นในธุรกิจ แอมเวย์ นะครับผมรู้สึกว่าผมอยากแบ่งปันสามเรื่องนี้นะครับ เรื่องแรกนะครับคือเรื่องของการเปิดรับโอกาส นะครับ มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังอยากฟังไหมครับ มีบริษัทขายรองเท้านะครับ เขาส่งเซลล์นะครับ ไปสำรวจตลาดในทวีปแอฟริกา ส่งไปเซลล์คนนี้นะครับไปอยู่ที่นู่นเนี่ยแค่สัปดาห์หนึ่งก็บินกลับมา แล้วก็มาบอกเจ้าของบริษัทว่า โอ้ยที่นู่นน่ะ เราไม่ต้องไปขายรองเท้าให้นู่นหรอกคนแอฟริกาเขาไม่ใส่รองเท้ากันเราไปขายใครจะซื้อของเรา เจ้าของบริษัทนะครับ ไม่ปักใจเชื่อ ส่งคราวนี้ส่ง top sales ไปส่งการตลาดไปนะครับไอ้นู่นนะครับไปแค่วันเดียวครับบินกลับมาเลยครับ มาบอกเจ้าของบริษัทว่า หัวหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราบินไปแอฟริกาเลยเอาเงินไปเลยแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไประดมทุนตั้งตั้งโรงงานเลยผลิตรองเท้าที่นู่นเลยเพราะว่าที่นู่นเนี่ยยังไม่มีใครเนี่ยเขาได้ใช้รองเท้าเลย โจทย์เดียวกันไหมครับ เรื่องเดียวกันนะครับ กับการคิดไม่เหมือนกันนะครับทำให้ชีวิตสองคนนะครับแตกต่างกันได้ วันนี้เหมือนกันอะตบมือได้ครับ วันนี้เหมือนกันครับเรามานั่งฟังธุรกิจ แอมเวย์นะครับเราอาจจะแบบเปิดรับโอกาสนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราแบบไม่เปิดรับโอกาสนะครับกลับไปเนี่ยชีวิตเราก็เหมือนเดิมจริงไหมถ้าเราจนอยู่แล้วนะครับเราลองทำ แอมเวย์นะครับเราจะกลัวอะไรจริงไหม ถ้าไม่สำเร็จกลับไปจนเหมือนเดิมเสียหายไหม ยังทันนะครับ อันที่สองนะครับที่อยากแบ่งปันนะครับคือเราต้องเชื่อว่าเราทำได้ ห้าสิบปีที่แล้วนะครับวงการกีฬาของโลกนะครับ เขาบอกว่า ไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกที่จะวิ่งได้เนี่ยนะครับในระยะทางหนึ่งไมล์หรือว่าสี่รอบสนามฟุตบอลเนี่ย ต่ำระยะเวลาต่ำกว่าสี่นาทีแน่นอน รวมถึงวงการทางการแพทย์ด้วยเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าโดยสรีระร่างกายมนุษย์ขายาวเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับ วิ่งต่ำกว่าสี่นาทีเนี่ยในระยะทางหนึ่งไมล์เนี่ยเป็นไปไม่ได้ มีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาชื่อว่าโรเจอร์แบนนิสเตอร์นะครับเขาพยายามซักซ้อมเนี่ยครับเพื่อจะทำลายสถิตินั้นนะครับ เขาวิ่งนะครับ ทำลายสถิตินั้นนะครับ สามจุดห้าเก้า วงการกีฬานะครับก่อตั้งมาห้าสิบปีนะครับไม่เคยมีใครวิ่งต่ำกว่าสี่นาทีได้แต่เรื่องที่สำคัญนะครับไม่ได้สำคัญที่เขาครับ หลังจากเขาวิ่งได้นะครับภายในปีนั้นนะครับมีคนทำลายสถิติแล้ววิ่งได้ต่ำกว่าสี่นาทีนะครับ สิบเกือบยี่สิบเคสเลยครับ พี่ว่ามันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากความเชื่อใช่ครับพี่ มันเกิดจากเราเนี่ยถูกโลกเนี่ยถูกหลักการเนี่ยบล็อกความคิดเราวันนี้เรามาฟัง แอมเวย์นะครับเราจะรู้สึกว่าอุ้ยเราทำไม่ได้หรอกนู่นนี่นะอุ้ยเราเป็นแบบเราเป็นพนักงานประจำดีอยู่แล้วนู่นนี่นั่นนะครับวันนี้ลองเปิดใจฟังก่อนครับคุณต้องมีความเชื่อด้วยนะครับเรื่องสุดท้ายครับคือต้องมีเครื่องมือที่ดีวันนี้ถ้าเรามีโจทย์นะครับ เอาง่ายๆเลย ผมให้พี่ขุดหลุม กว้างสิบเมตร ยาวสิบเมตร ลึกสิบเมตร มีเครื่องมือสองเครื่องมือ จอบ กับรถแบ็คโฮ เลือกอะไรครับ โอ้โหพี่เลือกดังมากเลยนะครับ <laughs> เลือกอะไรดีครับ ขับรถแมคโครเป็นเหรอครับ อ้าวแล้วทำไมไม่เลือกจอบ เร็วกว่าแต่เราขับไม่เป็นแต่เราก็รู้ว่าถ้ามันเร็วกว่าเนี่ยเราก็ฝึกได้ถูกไหม เหมือนกันครับ แอมเวย์เหมือนกันครับวันนี้ฟังนะครับ เป็นโอกาสทางธุรกิจนะครับอย่าเพิ่งคิดครับว่า เราเนี่ยเหมาะกับอาชีพนี้ไหมเหมาะกับธุรกิจ แอมเวย์ไหมนะครับให้คิดก่อนครับว่าถ้างานนี้นะครับผลลัพธ์มันเป็นสิ่งที่เราใช่เป็นความฝันเรานะครับให้เราลงมือทำก่อนไปทำงานประจำวันแรกทำเป็นเลยไหมครับพี่ เราทำงานประจำเป็นเพราะมีใครสอนครับ เพราะรุ่นพี่สอนถูกปะวันนี้คุณมาทำ แอมเวย์นะครับผมเป็นคนเรียนไม่เก่งนะครับแต่ผมชอบตั้งใจเรียนผมไป center บ่อยมากสามปีที่ผ่านมาที่ผมตั้งใจธุรกิจเนี่ยนะครับผมไม่เคยขาด center เลยแม้แต่วันเดียว จริงๆนะครับ คุณแม่จะรู้ดีนะครับ ผมเนี่ยถ้ามีวัน center เนี่ยผมเลือก center ก่อนนะครับ วันนี้นะครับมีสิ่งที่ได้รับจากธุรกิจนี้นะครับอยากให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยดูแล้วเป็นแรงบันดาลใจนะครับไอ้บอกก่อนนะครับว่าไอ้กับแนนเนี่ยไม่ได้เอารายได้หรือว่าวิถีชีวิตที่ได้จากธุรกิจแอมเวย์เนี่ยมาโอ้อวดนะครับแต่ว่า อยากให้ดูนะครับว่า สองสาม ปีที่เราตั้งใจในธุรกิจเนี่ยครับมันให้ผลลัพธ์เราได้แบบนี้จริงๆนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องรายได้นะครับมีใครทำแอมเวย์เอาบุญไหมครับ <laughs> คงไม่มีนะครับ ผมเนี่ยทำเอาบุญนะครับทุกวันนี้ผมก็รับเดือนละหมื่นห้าอยู่นะครับสวัสดีครับเจ้านายนะครับ นะครับ ช่วยเพิ่มเงินให้ผมหน่อยนะ <laughs> ผมมั่นใจว่ากลับไปเนี่ยผมสามหมื่นแน่นอนนะครับ ก็นะครับรายได้นะครับอันนี้เป็นของปีปีนี้เลยตั้งแต่เดือนมกรานะครับก็มกราเนี่ยแสนแปดแสนเจ็ดแสนแปดประมาณนี้นะครับกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยรายได้ผมเนี่ย เฉลี่ยเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณสามแสน ทุกวันนี้ เราสองคนเนี่ยอายุยี่สิบหกปีเท่ากันทั้งคู่แต่เราเป็น วัยรุ่นนะครับที่มี passive income ครับจากธุรกิจเนี่ยนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยครับประมาณ สามแสน บาท ต้อง ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เราได้เจอธุรกิจนี้นะครับ นะครับ ปีที่แล้วนะครับปีที่ผ่านมานะครับผมมีรายได้ทั้งปีเนี่ยกับธุรกิจ แอมเวย์นะครับสองล้านแปด นะครับตอนอายุยี่สิบห้า ผมมีเงินเก็บนะครับล้านแรกผมมีผมทำงานเดียวนะครับเรียนจบมาทำงานวิศวะเลยนะครับไม่เคยมีเงินเก็บอย่างอื่นมาก่อนไม่มีรายได้ทางอื่นนะครับเรียนจบโทษทีครับเรียนจบมาเนี่ยทำงานเป็น แอมเวย์เลยนะครับไม่เคยทำอย่างอื่นเลยนะครับก็ ผมทำตั้งตัดสินใจเนี่ยนะครับตอนอายุยี่สิบสี่ที่ได้เจอกับพี่โตพี่แอนนะครับผมตั้งใจทำกับแนนนะครับหรือไม่ลืมหูไม่ลืมตาเนี่ยคือทำแบบ ทำอย่างเดียวอะ มีวันหนึ่งนะครับเขาเป็นคนคุมบัญชีถูกไหมนะครับเขาก็เอาบัญชีเดินมานะครับวันที่สิบห้า ไอ้ไอ้วันนี้แอมเวย์โอนตังให้เราอะเท่านี้เนี่ยตอนนี้แนนเอาสมุดบัญชีมาดูอะเรามีตังเก็บอะล้านกว่าบาท ถ้าไม่ใช่ แอมเวย์ อ่ะผมมองไม่ออกเลยครับว่าผมจะได้แบบเนี้ยได้ยังไงนะครับแต่เพราะธุรกิจเนี้ยนะครับศักยภาพของมันนะครับมากมายนะครับทำให้เด็กคู่หนึ่งนะครับ มีเงินเก็บล้านแรกนะครับตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ได้นะครับแล้วก็นะครับตอนผมเรียนจบมาใหม่ๆนะครับก็อย่างแรกเลยคือไม่กล้าขอตังค์แม่นะครับเพราะว่าคือที่บ้านผมเนี่ยพี่ชายผมเนี่ยเป็นคนเรียนเก่งนะครับผมเนี่ยก็ถูกปลูกฝังคือพี่ชายก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีแต่ว่าผมถูกปลูกฝังว่าเรียนจบมาเนี่ยต้องทำงานหาเงินเองนะครับจบมาเนี่ยก็มีเงินเก็บอะจากธุรกิจเนี้ยประมาณแบบแสนกว่าบาทนะครับก็รถคันแรกที่ซื้อเนี่ยก็คือรถคันนี้นะครับแสนกว่าบาทจำได้เลยว่า ตอนแนนเนี่ย จะออกไปทำงานนะครับสตาร์ทรถทีนึงเนี่ย ตื่นทั้งหมู่บ้านเลย พอรถคันนี้เนี่ย สายพานดังทั้งหมู่บ้าน เงินเปลี่ยนสายพานพันห้า ไม่มีตังค์เปลี่ยน อืมแต่ว่านะครับ ผมยังจำได้เนาะนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับตอนเราได้เงินก้อนแรกเนี่ยก็มาซื้อรถคันนี้นะครับเงินสดนะครับแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยก็ซื้อรถคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับเป็นรถที่ให้เขาเนี่ยขับไปทำงานนะตบมือให้กับธุรกิจแอมเวย์หน่อยนะครับทุกอย่างเนี่ยได้มากับแอมเวย์หมดเลยนะครับ เรียนจบมาใหม่ๆนะครับก็อยู่หอพักนะครับเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ จำได้ดีจำชื่อแม่นเลยนะครับชื่อ เอ เอ็ม Mansion คือจำได้เพราะว่า บางวัน บางวันที่แบบ กวาดห้องอ่ะ ผมเราร่วงเต็มพื้นห้องเลยอะ ปลายปลายเดือนบางเดือนเนี่ย กินมาม่าบางบางวันนะกินมาม่าถ้วยเดียวกันเนี่ย ก็ไม่กล้าขอตังค์แม่นะครับจริงๆแม่ก็มีให้อะแต่ว่าไม่กล้าขอนะครับ กวาดผมเนี่ยกวาดกวาดห้องเนี่ยผมเนี่ยเต็มห้องเลยผมก็เปลี่ยนแชมพูนะตอนแรกผมก็คิดว่าซาทินิกมันไม่ดีหรือเปล่า ก็เปลี่ยนไปเรื่อยเลยครับ วนกลับมาก็มาจบที่ซาทินิกจนผมมาทำลดน้ำหนักเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าอ๋อตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่แชมพูไม่ดีนะผมขาดสารอาหาร คือกินมาม่าจนผมร่วงอ่ะครับ เหมือนอยากใช้คำพูดเหมือนพี่กวางเหมือนกันนะฟังตอนนี้สงสารผมนะเดี๋ยวฟังจบนะสงสารตัวเอง นะครับ นะครับ แล้วก็ซื้อบ้านหลังแรกนะครับก็ บ้านหลังนี้นะครับซื้อเมื่อประมาณสัก สองสาม เดือนที่แล้วนะครับราคาเจ็ดล้านนะครับด้วยเงินจากธุรกิจแอมเวย์นะครับก็ มีความฝันนะครับความฝันผมเนี่ยคือผมเป็นเด็กแบบ เด็กเด็กต่างจังหวัดนะครับผมไม่ได้มีความฝันอะไรยิ่งใหญ่ครับแต่ความฝันผมเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่กับคนที่ผมรักมากกว่าอยู่กับแม่อยู่กับแฟนอย่างเงี้ยนะครับซื้อบ้านหลังเนี้ยก็เป็นความฝันของแม่ความฝันของแฟนผมนะครับที่อยากอยู่ที่ดีๆอยากมีพื้นที่เดินรอบบ้านแม่ผมเนี่ยบอกว่า แม่อยากได้บ้านที่มีพื้นที่แม่อยากปลูกปลูกต้นกะเพราเนี่ยหลังบ้านเพราะแม่จะผัดกะเพราให้เรากินอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบแค่จุดเล็กๆอะครับแต่มันทำให้เราอะมีแรงบันดาลใจในการเดินต่อนะครับ แล้วก็นะครับเรื่องท่องเที่ยวนะครับก็ถ้าใครสำเร็จขึ้นมาเนี่ยทุกคนที่สำเร็จในธุรกิจแอมเวย์เนี่ยก็จะได้อยู่แล้วผมไปทริปแรกเนี่ยกับแอมเวย์คือ เมดิเตอร์เรเนียนนะครับก็ อันนี้คือรูปที่พาคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยผมใช้เวลานับคะแนนเนี่ยหกเดือนเนี่ยพาตัวเราเองเนี่ยผ่านทริปเมดิซึ่งเป็นทริปแรกของเรานะครับแล้วก็ พาไปฟรีเนี่ยสองท่านนะครับ เนาะ ก็พาคุณพ่อคุณแม่นะครับไปยุโรปนะครับก็เป็นความฝันของคนที่เรารักทั้งนั้นนะครับผมก็ไม่มีความฝันไปเที่ยวยุโรปนะครับแต่เมื่อมันเป็นความฝันของคนที่เรารักเนี่ยเราควรตัดสินใจทำไหมครับ จริงไหมนะครับก็ควรตัดสินใจทำนะครับก็ไปเที่ยวอยู่บนเรือลำนี้นะครับ เกือบสิบวันนะครับใหญ่เป็นอันดับสองของโลกชื่อเรือ Freedom of the Sea นะครับบนดาดฟ้าเรือเนี่ยแค่คุณวิ่งรอบดาดฟ้าเรือเนี่ย ก็หอบแล้วนะครับเพราะว่ามันรอบดาดฟ้าเนี่ยก็กิโลกว่าแล้วนะครับ ก็ผมก็ยืนอยู่เฉยๆนะครับแนนก็เดินมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ให้ผมกอดนะครับ <laughs> ผู้ชายใครชอบดูบอลบ้างครับ อ่าสนามหนึ่งที่ต้องไปเลยคือที่นี่ คัมป์นู เป็นความฝันเลยนะอันนี้คือความฝันเพื่อนผมนะนะครับผมส่งรูปนี้ไปให้เพื่อนดูนะครับวันที่เราสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ ลูกก็พาคุณแม่ไปคุณแม่ก็มีรอยยิ้มนะครับ คุณแม่นะครับอันนั้นเป็นองค์กรผมนะครับคุณแม่นะครับก็พาคุณลูกไปเหมือนกันลูกก็มีรอยยิ้มลูกก็มีรอยยิ้มนะครับวันนี้เราทำธุรกิจนะครับเพื่อคนที่เรารักนะครับ มีรูปครอบครัวครับ ตั้งแต่ทริปแรก ถ่ายที่ฝรั่งเศส นะครับ ไปหอมแก้มคุณแม่ครับบนเรือที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกนะครับที่น่านน้ำอิตาลีนะครับ มีรูปนี้ในครอบครัวเรานะครับถ้าไม่ใช่เราสองคนแล้วใครจะเป็นคนพาไปจริงไหมนะครับตั้งใจทำให้สำเร็จครับพี่นะครับ ล่าสุดนะครับเดือนมกรานะครับก็เพิ่งกลับมาจากนิวซีแลนด์นะครับรูปนี้สวยไหมครับ รูปนี้สวยเพราะอะไรครับ เพราะถ่ายที่นิวซีแลนด์ ถ้าถ่ายที่เมืองกาญเนี่ยอาจจะไม่สวยเท่านี้นะครับจริงไหมจริงๆวิวก็คล้ายกันนะครับเนี่ยก็ไปแบบถ่ายรูปสวยๆเนี่ยผมก็นั่งอยู่เฉยๆนะน้องแนนก็มานั่งตักอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ <laughs> ไปมิลฟอร์ดซาวน์นะครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับจำพี่เอกกับพี่ต้าได้ไหมครับ อ่า สองคนนี้ก็ได้ไปเที่ยวนิวซีแลนด์กับเราแต่ใจทำแค่ปีเดียวนะครับไปโดดบันจี้จัมป์นะครับ ก็โดดสกายไดฟ์ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ แล้วบอกตรงๆครับมันจะไม่มีครั้งที่สองสำหรับผมแน่นอนนะครับ เพราะโดนยุนะครับ เนี่ยรูปครอบครัวเราในทริปที่สองต่อจากนี้ไปนะครับผมเนี่ยจะมีรูปครอบครัวนะครับของผมนะครับทุกๆทริปแล้วจะมีครอบครัวผมนะครับเปิดใจนะครับเข้ามาทำธุรกิจกับผมนะครับ เรื่อยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตลอดเวลานะครับแล้วก็นะครับทริปต่อไปนะครับก็จะได้ไปไอเฟลนะครับไปปารีสนะครับไม่ใช่ปารีสมณฑลนะครับพี่ปารีส ที่ฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ไปดูไบ ใครไปดูไบบ้าง ขอเสียงคนไปดูไบหน่อยครับอ่านะครับ นะครับ ครอบครัวเรานะครับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ วันนี้ในรูปนี้นะครับทุกคนนะครับได้ไปปารีสเกือบทั้งหมดครับ คือความฝันเรานะครับอยู่กับคนที่เรารักครับผมชวนคนอื่นมานะครับผมก็รักเขานะครับอยากให้เขาสำเร็จด้วยกันนะครับแอมเวย์นะครับดูแลเราแบบมีคุณค่ามากๆสำเร็จนะครับไม่ใช่แค่เรื่องเงินไม่ใช่แค่เรื่องบ้านไม่ใช่แค่เรื่องรถครับแต่มันคือ เด็กอายุเด็กสองคนอายุยี่สิบหกครับที่ มี ผู้บริหารนะครับมาคอยต้อนรับเรานะครับที่บริษัทครับตบมือให้กับสตาฟแอมเวย์นะครับที่นั่งด้านหน้าหน่อยนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ นะครับ ผมก็มีความฝันเรื่อยๆนะครับความฝันผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ตื่นเช้ามาเนี่ยน้องแนนก็จะบอกความฝันอยู่บ่อยๆนะครับว่าแนนอยากได้นู่นนะแนนอยากได้นี่นะนะก็เป็นความฝันของผมเหมือนกันนะครับเนาะสุดท้ายครับสไลด์สุดท้ายแล้วนะครับก็นะครับเชิญครับ <laughs> นะครับสุดท้ายนะครับก็อยากจะบอกว่านะครับโอกาสนี้นะครับมันเป็นของ ทุกคน นะครับ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะรับมันไว้ได้หรือเปล่านะครับ ผมมาถึงจุดนี้ได้นะครับต้องขอบคุณพี่โตพี่แอนขอบคุณพี่แซมนะครับขอบคุณพี่มดพี่มิ้นนะครับที่คอยขัดเกลาคอยเจียระไนเรานะครับให้เราเนี่ยนะครับจากฐานนะครับวันนี้เราผ่านแรงกดดันนะครับผ่านอะไรมามากมายนะครับเป็นเพชรในวันนี้ครับขอบคุณพี่ทุกท่านมากๆนะครับขอบคุณพี่ทุกคนนะครับที่ ตัดสินใจนะครับ จัดเวลามาฟังเราเนี่ยทั้งสามรหัสในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอคืนเวลานะครับสวัสดีครับ
หนึ่งความฝันเปล่งประกายในหัวใจ ผูกชีวิตผูกใจไว้ไปด้วยกัน จับมือเดินเชื่อว่าถึงเราต้องถึงสักวัน จุดความหวังเติมพลังด้วยความศรัทธา เป็นเพียงทานหากเราท้อยอมล้มลง ก้าวผ่านพ้นจึงคู่ควรกับความสำเร็จ ไม่ท้อใจไม่ย่อท้อขอล้ำค่าดังเพชร จะฝากชื่อเราไว้ใต้ฟ้าแอมเวย์ เพื่อเดินบน พรมแดงเพื่อเลื่องลือสืบไป หนึ่งใจ นี้พร้อมจะฝ่าฟัน เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดอัญมณีร้อยพันจุดประกายให้ทุกความฝันเดินก้าวตาม คุณค่าของอมเร เหมือนดังเพชรเม็ดงามจะต้องทำให้จริงได้ดังฝัน อุปสรรคมากแค่ไหน หัวใจจะยังมุ่งมั่นอยากให้เราเป็นเพชรด้วยกัน เพชรงาม ที่ล้ำค่าเกินใคร คุณค่าของแอมเวย์ เหมือนดังเพชรเม็ดงามจะต้องทำให้จริงได้ดังฝัน อุปสรรคมากแค่ไหน หัวใจจะยังมุ่งมั่นอยากให้เราเป็นเพชรด้วยกัน เพชรงาม ที่ล้ำค่าเกินใคร ปลายทางแห่งความสำเร็จ เรารู้ว่าแสนยิ่งใหญ่ ขอฝากชื่อไว้ใน แอมเวย์ ปลายทางแห่งความสำเร็จ เรารู้ว่าแสนยิ่งใหญ่ ขอฝากชื่อไว้ใน แอมเวย์